<laughs> คนมาชอบมาถ่ายรูปนะลูก
ครับ
มาที่มาใครมาก็บอกว่าขอถ่ายรูปกับตาด้วย
นี่
ทำไมล่ะได้ถ่ายไปทำอะไรล่ะ
<laughs>
<laughs> ดี ดีเนี่ยถ้าวัยรุ่นเนาะเขาจะขอลายเซ็นน่ะ ถ้าพวกวัยรุ่นเนาะ
แม่เนี่ยตา
แต่นี่ตาคนแก่แล้วเขาขอถ่ายแต่รูป
ตามีคนเรียกตาว่านักปราชญ์นะนักปราชญ์เลี้ยงวัว
ไม่รู้แล้ว ลิง
<laughs> เท่ไหมตา
เท่ไม่ได้ แต่ตาก็เลี้ยงของตามีจริงๆนะลูกเนาะ ไม่ใช่ตาสมมติดูลูกวัวตาอยู่เต็มคอก
นักปราชญ์บางทีก็เดินมีนักปราชญ์เดินป่าเนี่ยนักปราชญ์เลี้ยงวัวนะตาเนี่ย นี่
ก็ไม่รู้นะ
<laughs>
หนึ่งเราเลี้ยงได้ เรา แต่ใครสนใจมาถามเราเราก็บอก
ครับ
เราไม่ได้หวงวิชา
บอกสูตรหมดนะตาเนาะ
ไม่เหมือนคนอื่นอันนี้บอกจนหมดใจหมด
<laughs> บอกหมดไส้ดวง
บอกจน จริงๆเราก็ไม่เคยหวง
<laughs> นี่ ครับ
และตัวไหนตาเอามาไม่สวยวัวก็ดีหมดดูวัวตาแน่ๆวัวคนอื่นแน่
นอนระเนระนาดนะ <laughs> ดูครับนี่
ปล่อยงี้ไปละกี่ละกะเนาะ
วัวถึง100ยังตาในตอนนี้
ตัวเล็กตัวใหญ่ถึงแล้วมั่งไม่ได้นับนี่
ถึงแล้วใช่ไหม เพิ่งเอาเข้ามาด้วยใช่ไหม11ตัวนี่
วันนั้น13นู่น
13แล้วบ่ นี่ครับไม่เหลือครับผมน่าจะ100ตัวแล้วครับ
ก็
วัว
นู่นอยู่ข้างนอกอีกก็มี
ครับอยู่ข้างนอกก็มีนะครับผม นี่ครับ
เนี่ยไอ้ตัวตัดถกเนี่ยเดินได้แล้วเห็นไหม
ครับ
นี่ดู
นี่ครับเดินดีขึ้นมากเลยครับผม
นี่ ดีแล้ว
นี่
ดีแล้ว นี่มันตัดไม่หมดเส้นซ้ำวันนั้นน่ะเนี่ยดู
ครับนี่ครับเดินดีมากครับ
นี่เนี่ย
นี่
ไอเด็กที่นางร้องอ่ะมันมาตัด
ดีกว่าเดิมเยอะ
เนี่ย เด็กมาฝึกหัดตัดเนี่ย
ครับ
ถ้าเขาดูคลิปก็จะเจอที่ตัวก็ตัดเลย
<laughs>
เดินตรงนั้นนู่นน่ะ
ครับสุดยอดเลย
หายแล้วแต่ก่อนเดินไม่ได้เลย
ครับ
นั่น
นี่ <laughs> นักปราชญ์จริงๆแหละ
และ มีคนอยู่เชียงใหม่เขาก็โทรมาบอก
ครับ
ตาเขาตัดหายตัวหนึ่งแล้ว
นี่ครับ
อยู่เชียงใหม่นู่นน่ะ
นี่เขาตัดตามตาเลยใช่ไหมอ่ะ
เขา FC มา นอกก็เขาเห็นตาตัดขาถกเขาก็เลยถามว่าตัดแบบไหน
FC ตานอร์เวย์อยู่นอร์เวย์มีนะตานะ
โอ้อยู่เชียงรายขนาดนั้นเลย
<laughs> เห็นเขาเห็น FC คอมเมนต์มาครับว่า FC จากนอร์เวย์ครับผมนี่
โอ้
สุดยอดเลย
ใครอยากเลี้ยงวัวด้วยบอก
<laughs> อยากเลี้ยงวัวครับแต่เขาไม่มีพื้นที่ครับเขาไปอยู่ต่างประเทศ นี่
นั่นอู้ขนาดเมืองนอกเอาแล้วมาดูว่าเราพูดภาษาไทยบอก
<laughs> ก็เขาเป็นคนไทย
โอ้
ไปอยู่เมืองนอกเขาไปทำงานอยู่นู่น
ครับ
ครับแล้วเขาก็ชอบดู
โอ้
ตานั่นแหละ
นึกว่าเอ๊ะ <laughs> คนเมืองนอกพูดไทยได้เนาะ
นี่ ครับ <laughs>
ดูแต่คนถามเราเยอะจริงๆนะ
นักปราชญ์ตัวจริง จริงจริงครับ
อู้ ถ้า
<laughs>
บางทีเราจนไม่ทิ้งโทรศัพท์ห่างบ้านนะต้องติดตัวลูก บางทีอู้ตาทำไมไม่รับ โอ้ตาลืมเอาโทรศัพท์ทิ้งไว้ก็เลยนี่ดูแค่นี้ก็ท้องแล้วลูกวัวตา
โอ้นี่ครับนี่ครับ
ทำยังก็ไม่เคยได้ท้อง <laughs> ดู
นี่ทำยังไม่ได้ท้อง
เล็กนิดเดียว ก็ดูดิมันตัวหน่อยเดียวอ่ะ
<laughs> ตัวนี้เดียวเอง <laughs> นี่ครับ
วัวปี8 เดือนเอง
ครับ
ท้องแล้ว
ปี8 เดือนนะครับผม
นู่นทับแล้วทับไอแดงด้วย
<laughs> ครับ ไอแดงตัวใหญ่มากนะ
โอ้ก็เอาเชือกรัดท้องไง
สุดยอดเลย ครับใช้สูตรของตานะครับผม
นู่นเอาเชือก รัดท้องเลย
<laughs> แก้ปัญหาไม่ให้วัวไหลังหักใช่ไหม
ไม่ให้ล้มไม่ให้ล้มขา
ไม่ให้ล้มนี่ครับผม
ดูเห็นไหม วัวตามันนอนกินแล้วมันนอนเนรนาดมันไม่เหมือนวัวโอ้ขยับมาหน่อย
ครับ <laughs>
แม่นี่เขาไม่
แม่นี่เป็นวัวตัวใหม่
แม่นี่เพิ่งซื้อมาใหม่
ครับ
ซื้อมายังไม่นาน
ยังไม่ค่อยเชื่องนะตาเนาะ
ก็สม
ครับ
เดี๋ยวดูวันที่
ครับ
5เดือนหน้า ถ้ามันติดก็ผ่าน
อ๋อ
ถ้าไม่ติดก็สมใหม่อีกรอบหนึ่งลูก
อืมครับ นี่ครับ ตัวนี้ค่อนข้างดุนะครับผม
มันไม่ดูหรอกมันก็ไม่ให้ตัวผู้
<laughs>
เนี่ยแม่นี่สงสัยติดแล้วเนี่ย
อืมครับนี่ครับ
ใหญ่ด้วยเนาะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ผสมไอแดงนะครับผม
สมไม่ได้
นี่ตัวใหม่นะ
หายใหญ่จนตัวที่เอามา10 ตัววันนั้นนะ
ครับ
ก็ ดูเชื่องแล้ว
วันหนึ่งประมาณกี่สายตาคนโทรมาเนี่ย เยอะไหม
บอกไม่ถูกหรอก
บอกไม่ถูก
กลางคืนถ้ากลางวันไม่โทรเขาเกรงใจ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวเย็นๆ ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม
อ๋อ
นี่อ้วนแล้วเนาะ
ครับ
ดูท้ายมันโตนะ
นี่อ้วนขึ้นแล้วนะครับผมตอนมาแรกๆนี่ผอมมากเลย
ได้10 กว่าวันแล้วเนาะ
ครับนี่ครับ
ดู
กินแค่ฟางกับกากปาล์มนะครับผม
ก็ดูฟางในราง
<laughs> นี่ครับ
เลี้ยงง่ายๆ
เลี้ยงง่ายๆวัวตาได้ทำให้วัคซีนลำปีไหมตอนนี้
ยังเลย
ยังเลยใช่ไหมตา แต่กลัวไหมนี่ กลัวโรคตัวใหม่ไหม ไอ้ลำปีนี่
ตอนนี้ มันกินไหนกินดีมีชัยแล้วไม่มีโรคแล้วลูก
อ๋อ นี่ครับ
ดีนะกินดีมีชัยเนี่ยไม่ใช่ไอ้บางคนก็ว่าตาได้ค่าโฆษณาเยอะไหมแกว่าอ๋อไม่ใช่
<laughs>
แต่ไม่ได้อะไร แต่ดีอย่างเดียวตาสั่งซื้อเขาแถมให้ทีละ3 ซอง
อ๋อตาสั่งบ่อยแล้วใช่ไหม
ได้มากกว่าคนอื่น3 ซอง
อ๋อ
คนอื่นซื้อแถม2 แต่ตาซื้อได้ 5เอาจริงๆ
ครับ โอ้ ครับ <laughs> ครับ
เขาให้ ว่า
นี่
เขาบอกว่าโอ้ใคร โทรไปซื้อน่ะ เขาถามว่าได้เบอร์จากใคร
ครับ
ว่าได้จากตาเชียน
ได้จากตาเชียน
นั่นเขาก็เลยโอ้เขาขอบคุณเราใหญ่เลยอีเจ้าของน่ะ
<laughs> อ๋อ
ก็คนซื้อเยอะจริงๆนะ
ครับครับ
แต่ก่อนคนก็ไม่ใช้เยอะเท่าตาเลี้ยงอ่ะ
ครับ
พอตาเลี้ยงใช้ เขาก็เลยซื้อตามไปด้วย
อืมครับ นี่ครับ
นั่นแหละ
<laughs>
ไม่มี
ฮะ จะเป็นมีคนคอมเมนต์นะตารู้ตัวว่าตาเป็นดาราแล้ว
ดาราแบบไหน
<laughs>
<laughs> คนมาชอบมาถ่ายรูปนะลูก
ครับ
มาที่มาใครมาก็บอกว่าขอถ่ายรูปกับตาด้วย
นี่
ทำไมนะได้ถ่ายไปทำอะไรล่ะ
<laughs>
ดี ดีเนี่ยถ้าวัยรุ่นเนาะเขาจะขอลายเซ็นน่ะ ถ้าพวกวัยรุ่นเนาะ
แม่เนี่ยตา
แต่นี่ตาคนแก่แล้วเขาขอถ่ายแต่รูป
ครับ
เซ็นไปทำไมมีประโยชน์อะไร
<laughs> นี่ครับ คุณตาแกถ่ายทอดความรู้ให้ตลอดนะครับผมมาที่ไร
เอาก็จริงๆนะ
นี่ครับผม
มีคนมาไอ้โทรมาแล้วก็ว่า พอโทรฮัลโหล ก็บอกผมเป็น อะไรอะ FC ตาเด้อเขาว่าเอาแล้วทำไมเขาว่างั้นน่ะลูก
เป็น FC ไงแฟนคลับ
มันเป็น
เป็นแฟนคลับตา <laughs> นี่ครับผม
นั่นแหละ เขาโทรมามีแต่พอตอนจะคุยเขาก็บอกว่าไอ้เป็นขับนี่แหละ FC ก็บอกแฟน FC เขา ว่าเงี้ย
<laughs>
ตาก็ไม่รู้หรอกเขาพูดอ่ะ
ครับ
แต่F ไหนก็ได้ทั้งนั้นถามว่าเด้อมีธุระอะไร
<laughs> เอวไหน <laughs>
เอาก็เราไม่ได้คิดอะไรนะลูกเนาะ
ครับนี่ครับ
แล้วบางคน ก็บอกว่าดูคลิปเราไม่จบ ผมว่าดูบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวจะทะเลาะกับพ่อบ้านนะ
<laughs>
เอาก็เป็นเรื่อง ดึกดึกแล้วก็ยังโทรมาคุยอีกนะ
โทรมาสอบถามใช่ไหมตา
ก็โทรถามแล้วไม่ได้ไปคุยเรื่องหนุ่มสาวเว้ยลูกก็ผัวเขาก็มี
นี่ <laughs> นี่
ผมก็เย่เล่นน่ะ
นี่ <laughs>
คุยกับตาบ่อยๆอ่ะว่างทะเลาะกันกับพ่อบ้านเด้อ
นี่ครับ
น่ะเรื่องจริงนะเนี่ย
ครับผม <laughs> วันนี้มี FC มาไหมตาวันนี้
ยังวันนี้ยัง
วันนี้ยังนะครับ
มีแต่คนซื้อวัว
อ๋อมีแต่คนซื้อวัว
คนเดินหาซื้อวัวมาสองเจ้าแล้ว
อ๋อมาสองเจ้า
เขาหาเสื้อไอ้โกเบ
อ๋อหาซื้อวัวโกเบนะ
ของใครมีมั่ง
ไม่เห็นนะตาแถวบ้านเรา
เขาหาโกเบไอ้พวกนี้มันหาเป็นชุด
น้อยนะ อ๋อครับ
ๆบางคนหาโกเบเลี้ยง
ครับ
บางคนก็หา อ๋อเดี๋ยววัวเราไปออก
ตาหาอะไร
นี่ลูกอ๋อนอนนี้
อ๋อหาลูกวัว
ไม่ มันชอบไปกินหญ้าไอ้แปลงหญ้าเขานู่นน่ะ
ครับ
หญ้าอ่อนๆน่ะ
อ๋อชอบไปกินหญ้าเขา
ก็เขาปลูกมันมองไปเขียวๆว่าลูกวัวเนาะ
อ๋อครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณตามากครับผม
นี่ ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ้าว
นี่